Hello, my student. How are you today? Come back to see me again with teacher Pchy Pitchakarn แก่นจักร with additional English subject. สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ทุกคนนะคะ วันนี้นะคะกับวิชาภาษาอังกฤษเพิ่มเติมของคุณครูพิชการนะคะ เราจะมาเรียนกันเรื่องอะไรดูนี่เลยค่ะ What time do you wake up? เรื่อง What time do you wake up? นักเรียนตื่นเรียนตื่นนอนเวลากี่โมงน่ะ เอ๊ะคุณครูกำลังพูดถึงอะไรเนี่ย เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ นักเรียนยังจำได้ไหมเอ่ยที่คุณครูสอนเรื่อง telling the time ไปว่าให้นักเรียนดูเวลาขณะนี้เวลากี่โมงแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาทบทวนพร้อมๆกันนะคะ กับภาพนี้เลยค่ะ ภาพนาฬิกาที่บอกเวลากี่โมง What time is it? เข็มสั้นชี้เลข สาม เข็มยาวชี้เลข สิบสอง นั่นคือเวลากี่โมงคะ ตอบเป็นภาษาอังกฤษนะคะ It's It's three o'clock. ไหนใครตอบถูกบ้าง เก่งมากๆค่ะ เอาละค่ะ ทีนี้ต่อไปให้ดูรูปภาพนี้นะคะ ยังจำเรื่อง daily routines ได้หรือไม่นะคะ ที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับกิจวัตรประจำวันในแต่ละวันว่านักเรียนทำอะไรบ้าง ให้นักเรียน look at this picture and tell me what is he doing? เด็กผู้ชายคนนี้กำลังทำอะไรเอ่ย ตอบเป็นภาษาอังกฤษนะคะ one two three. He is brushing his teeth. เขากำลังแปรงฟันนั่นเองค่ะ ทีนี้ถ้านักเรียนพร้อมที่จะเรียนแล้วเดี๋ยวเราไปเข้าสู่บทเรียนกันเลย What time do you do your daily routines? เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะอ่าจากภาพนี้นะคะ จากภาพนี้ให้นักเรียนดู อันนี้เป็นภาพกิจวัตรอะไรคะ นั่นก็คือ ตื่นนอนใช่ไหมคะ ตื่นนอนภาษาอังกฤษว่า wake up ทีนี้ถ้าเราจะบอกว่าเราตื่นนอนและใส่เวลาเข้าไปนะคะ ตื่นนอนกี่โมง เราก็จะบอกว่า I wake up at seven o'clock.
I wake up at seven o'clock ฉันตื่นนอนเวลา เจ็ดนาฬิกานั่นเองค่ะ นั่นก็คือนะคะ ได้เอารวมเรื่องของเวลาและ daily routine มารวมกัน เราก็จะสามารถพูดเป็นประโยคภาษาอังกฤษได้นะคะว่านักเรียนเนี่ยตื่นนอนเวลากี่โมง ดังนั้นนะคะวันนี้ก็จะพูดถึงการบอกเกี่ยวกับประโยคกิจของเรื่องกิจวัตรประจำวันที่นักเรียนได้ทำในแต่ละวันค่ะ เดี๋ยวเราไปดู daily ที่ routine ที่สองกันเลยนะคะ ภาพที่สองคือภาพอะไรคะกำลังอาบน้ำ ซึ่งคำว่าอาบน้ำภาษาอังกฤษก็คือ take a shower ถ้าเราจะพูดเป็นประโยคแล้วก็ใส่เวลาเข้าไปนะคะ เราก็จะบอกว่า I take a shower at dot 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 ซึ่งเดี๋ยวเวลานี้นะคะคุณครูก็เป็นเวลาสมมุตินะคะ ที่ได้กำหนดให้นักเรียนได้ศึกษากันนะคะ I take a shower at seven ten ฉันอาบน้ำเวลา เจ็ดนาฬิกาสิบนาทีนั่นเองค่ะ ต่อไปไปดูข้อต่อไปเลยนะคะ อันนี้เป็นภาพของกิจกรรมอะไรคะ กิจวัตรนั่นก็คือรับประทานอาหารเช้า ซึ่งรับประทานอาหารเช้าภาษาอังกฤษเราบอกว่า have have breakfast นะคะ ถ้านักเรียนทานอาหารเช้าเวลา เจ็ดโมงครึ่งนะคะ เราก็จะพูดว่า I have breakfast at seven thirty หรือ I have breakfast at half past seven ยังจำเรื่องเวลาใช่ไหมคะ ถ้าเป็นนาฬิกาแบบ สามสิบ นาทีอ่านาทีแบบ สามสิบ นาทีนะคะ เราสามารถบอกเป็น thirty minutes หรือ half past จุดๆๆดังประโยคนี้นะคะ เราใช้ half past seven ฉันรับประทานอาหารเช้าเวลา เจ็ดโมงครึ่งนั่นเองค่ะ เอาละค่ะสำหรับประโยคต่อไปนะคะ ก็เป็นอะไรคะ ดูจากภาพแล้วนั่นคือภาพไปโรงเรียนใช่ไหมคะ ซึ่งโจทย์กำหนดมานะคะ ไปโรงเรียน เจ็ดโมงสี่สิบห้านาทีนะคะ ถ้านักเรียนจะพูดเป็นประโยคเราก็จะบอกว่า I go to school at a quarter to eight หรือ I go to school at seven forty-five ฉันไปโรงเรียนเวลา เจ็ดโมงสี่สิบห้านาทีค่ะ ข้อต่อไปนะคะ อ่า ไปโรงเรียนแล้วเราก็อะไรคะ เรียนหนังสือนั่นเองค่ะ ซึ่งประโยคที่เรียนหนังสือนะคะ study หรือ study at school นะคะ แต่อันนี้นะคะเรากำหนดมาเป็นเวลา แปดโมงสามสิบ นาที แสดงว่าเป็นการเริ่มเรียนนะคะ เราก็จะพูดว่า I start to study at eight thirty หรือ I start to study at half past eight นะคะ ฉันเรียนหนังสือเวลา แปดนาฬิกาสามสิบ นาทีค่ะ ประโยคต่อไปนะคะ อ่า ประโยคต่อไปนั่นก็คือ ดูจากภาพนั่นก็คือการรับประทานอาหารกลางวันนะคะ ซึ่งคำว่ารับประทานประทานอาหารกลางวันในภาษาอังกฤษเราใช้คำว่า อะไรคะ have lunch นะคะ ทีนี้เรารับประทานอาหารกลางวันเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาที เราก็จะพูดว่า I have lunch at a quarter to twelve หรือ I have lunch at eleven forty-five ฉันรับประทานอาหารกลางวันเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีค่ะ Routine ต่อไปค่ะนะคะ ดูจากภาพแล้วนะคะ และดูจากเวลาประกอบก็จะบอกได้ว่าอะไรคะ นั่นคือเวลากลับบ้านค่ะ เรากลับบ้านภาษาอังกฤษเราใช้คำว่าอะไรคะ go home ใช่ไหมคะ พอใส่เวลาเข้าไป I go home at four forty-four I go home at four forty-four ฉันกลับบ้านเวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบสี่นาที นักเรียนอาจจะสังเกตว่า เอ๊ะ คุณครูขาประโยคภาษาอังกฤษเนี่ย คุณครูใช้คำว่า four forty-four นะคะ แต่ทำไมพอมาเป็นภาษาไทยคุณครูถึงใช้ สิบหกนาฬิกาสี่สิบสี่นาทีล่ะคะ นักเรียนยังจำที่คุณครูบอกได้ไหมเอ่ยคะว่าเวลาของสากลนะคะ ต่างกับเวลาที่เราใช้ในประเทศไทย สำหรับประเทศไทยเรานะคะ ก็จะบอกเวลาเป็นหลังจาก สิบสองนาฬิกาใช่ไหมคะ เป็น สิบสามนาฬิกา สิบสี่นาฬิกา สิบห้านาฬิกา สิบหกนาฬิกา จนถึง ยี่สิบสี่นาฬิกา แต่ว่าใน time zone ของยุโรปนะคะ เขาก็จะใช้เพียงเป็น เอ เอ็ม กับ พี เอ็ม นะคะ ตั้งแต่เลข หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง แล้วก็เป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ใหม่ ดังนั้นนะคะ เวลาไทยนักเรียนก็สามารถใช้ สิบหก จุด เอ่อ เป็นเวลาตามประเทศไทยได้เลยนะคะ ส่วนเวลาที่เป็นของสากลนะคะ หรือยุโรปโซนนะคะ เราก็จะใช้ตัวเลขแบบนี้นะคะ โอเคค่ะ ทีนี้ไปดูประโยคต่อไปค่ะ อ่าจากภาพนะคะ เด็กผู้หญิงกำลังอะไรคะ ออกกำลังกาย ซึ่งออกกำลังกายภาษาอังกฤษเราใช้คำว่า do exercise นะคะ ในเวลา ห้าโมงสิบห้า นาทีนะคะ เราก็จะพูดว่า I do exercise at five fifteen. I do exercise at five fifteen. ฉันออกกำลังกายเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีค่ะ ทีนี้ routine ต่อไปเลยค่ะ จากภาพประกอบอะไรคะ เป็นเวลาเย็นมีการรับประทานอาหารนะคะ นั่นก็คือการรับประทานอาหารค่ำซึ่งภาษาอังกฤษเราใช้คำว่า have dinner นะคะ เราใส่เวลาเข้าไป have dinner เวลา six o'clock นะคะ เราก็จะบอกว่า I have dinner at six o'clock. I have dinner at six o'clock. ฉันรับประทานอาหารค่ำเวลา สิบแปดนาฬิกาหรือ หกโมงเย็นค่ะ ทีนี้รูทีนต่อไปนะคะ จากภาพประกอบกำลังทำอะไรคะ ทำการบ้าน ซึ่งทำการบ้านภาษาอังกฤษนี่จำได้ไหมคะ ใช้คำว่าอะไร do homework นะคะ ทีนี้เด็กคนนี้ทำการบ้านเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบห้านาทีนะคะ เราก็จะใช้คำว่า I do homework at six thirty-five. I do homework at six thirty-five. ฉันทำการบ้านเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบห้านาทีหรือ หกโมงสามสิบห้านาทีค่ะ ทีนี้กิจวัตรต่อไปนะคะจากภาพประกอบนะคะ เด็กผู้หญิงกำลังอะไรคะ ดูโทรทัศน์นั่นเองค่ะ ซึ่งดูโทรทัศน์ภาษาอังกฤษเราใช้คำว่า watch T V หรือ watch television ที่เวลาเจ็ด เอ่อ สิบเก้านาฬิกาสี่สิบแปดนาทีนะคะ เราก็จะบอกว่า I watch T V at seven forty-eight. I watch T V at seven forty-eight. ฉันดูโทรทัศน์เวลา สิบเก้านาฬิกาสี่สิบแปดนาที สิบเก้านาฬิกาสี่สิบแปดนาทีเป็นเวลากี่โมงคะนักเรียน ถ้าเราเป็นภาษาพูดนั่นก็คือ หนึ่งทุ่มสี่สิบแปดนาทีค่ะ รูทีนต่อไปนะคะ จากภาพประกอบเด็กผู้ชายนะคะกำลังแปรงฟัน ซึ่งแปรงฟันภาษาอังกฤษนะคะ เราใช้คำว่า brushing your teeth ใช่ไหมคะอ่าแต่ถ้านักเรียนจะแปรงฟันนะคะ เราก็เปลี่ยนจาก your เป็น my เราก็จะบอกว่า I brushing my teeth at eight fifty.
I brushing my teeth at eight fifty ฉันแปรงฟันเวลาสองทุ่มเอ่อยี่สิบนาฬิกาห้าสิบนาที หรือถ้าเป็นภาษาพูดก็คือสองทุ่มห้าสิบนาทีค่ะ รูทีนสุดท้ายนะคะ ก็เป็นเวลาที่นักเรียนเข้านอนนะคะ ซึ่งหลายๆคนก็เข้านอนเวลาแตกต่างกันออกไปนะคะ แต่ที่กำหนดมาให้นะคะ ก็จะเป็น เก้านาฬิกานะคะ หรือ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา ภาษาอังกฤษของคำว่าเข้านอนหรือไปนอนเราใช้คำว่า go to bed นะคะ ถ้าเราจะพูดทั้งประโยคก็คือ I go to bed at nine o'clock. I go to bed at nine o'clock. ฉันเข้านอนเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา หรือ สามทุ่มตรงค่ะ เอาละค่ะ ทีนี้นะคะ ก็นักเรียนก็ได้เรียนรู้ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาทำภารกิจกันดีกว่า นั่นก็คือ ภารกิจ Mission one What will you do at this time? เวลาเนี้ยนักเรียนจะทำอะไร เอาละค่ะ ให้นักเรียนนะคะ กฎของครูก็คือให้ดูเวลาทั้งสองข้อนี้นะคะ และนักเรียนบอกว่าถ้าเป็นเวลาเนี้ยนักเรียนกำลังทำอะไรอยู่ อย่างข้อแรกนะคะ เวลากี่โมงคะ เข็มสั้นชี้ที่ระหว่างเลขเจ็ดกับเลขแปด ส่วนเข็มยาวชี้ที่เลขเก้า นั่นก็คือกี่โมง เจ็ดโมงสี่สิบห้านาทีใช่ไหมคะ ถ้าเวลา เจ็ดโมงสี่สิบห้านาทีเนี่ย นักเรียนกำลังทำอะไรอยู่ ตอบได้ไหมคะ อ่า ติ๊กตัก ติ๊กตัก ถ้าเป็นเวลานี้นักเรียนกำลังทำอะไรอยู่ Go to school อ่า นักเรียนหลายคนก็ไปโรงเรียน หรือบางคนยังไม่ไปโรงเรียนอาจจะเป็นกิจกรรมอื่นๆนะคะ เช่น I have breakfast ก็ได้ ฉันกำลังรับประทานอาหารเช้าอยู่ค่ะ ต่อไปข้อที่สองนะคะ Look at this time เข็มสั้นชี้ที่เลขหก เข็มยาวชี้ที่เลขสิบสอง เวลาหกนาฬิกา เอ๊ะ หกนาฬิกานี่คือหกนาฬิกาอะไรนะ ลองตอบดูนะคะ ถ้าเวลานี้นักเรียนกำลังทำอะไร I have dinner หรือ I do homework หรือ I watch T V หรือจริงๆแล้วนะคะ คุณครูไม่ได้กำหนดใช่ไหมว่าเป็นตอนเช้าหรือตอนเย็นนักเรียนอาจจะตื่นนอนก็ได้ I wake up นะคะ ก็เข้าใจนะคะ เป็นกิจกรรมง่ายๆนะคะ ซึ่งยังไม่หมดเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวเราไปดู next mission กันเลย Mission two. What time do you do these things? อ่านะคะ คุณครูมีรูปภาพกิจวัตรประจำวันประกอบนะคะ แล้วก็ให้นักเรียนน่ะบอกเป็นประโยค พร้อมใส่เวลาเข้าไปด้วยว่าภาพที่คุณครูยกตัวอย่างมาให้เนี้ยนะคะ นักเรียนให้ตอบเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็ใส่เวลาว่าเป็นเวลากิจวัตรนี้นะคะทำในเวลาไหนนั่นเองค่ะเอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปทำพร้อมๆกันเลยนะคะ รูปภาพแรกอ่านะคะ ก็เป็นอะไรเอ่ย รูปภาพที่นักเรียนกำลังตื่นนอนใช่ไหมคะ ซึ่งตื่นนอนเขาใช้คำว่า wake up ถ้าเราจะใส่เป็นประโยคแล้วเราตื่นนอนนะคะ เราก็จะบอกว่าอะไรคะ I wake up at เวลาใช่ไหมคะ ยกตัวอย่างเช่น I wake up at six thirty หรือ I wake up at half past six นะคะ ฉันตื่นนอนเวลา หกนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ ทีนี้ข้ออื่นๆต่อไปนะคะ ก็ให้นักเรียนสามารถใส่ประโยคและเติมเวลาของตัวเองได้เลยค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะ ถ้าเป็นข้อที่สอง เป็นนักเรียนกำลังทำอะไรคะ Do homework นะคะ ถ้า do homework อ่าอาจจะใส่เวลาอะไรก็ได้ ดังนั้นคุณครูขอใส่แบบนี้ละกัน I do homework at seven o'clock ฉันทำการบ้านเวลา เจ็ดนาฬิกาค่ะ ข้อต่อไปนะคะ อะไรเอ่ย อาบน้ำหรือ take a shower นักเรียนอาบน้ำกี่โมง I take a shower at six forty ฉันอาบน้ำเวลา หกนาฬิกาสี่สิบนาทีอืม และข้อสุดท้ายนะคะ ดูจากรูปภาพประกอบแล้วเหมือนอะไรคะ เหมือนกำลังกลับบ้านใช่ไหมคะ ซึ่งนะคะ ประโยคและเวลาที่กลับบ้านนะคะ นักเรียนก็เติมได้เอง คุณครูขอยกตัวอย่างเป็น I go to school sorry I go home at six o'clock.
I go home at six o'clock นะคะ ฉันกลับบ้านเวลา หกนาฬิกาค่ะ เอาละค่ะเด็กๆสำหรับเรื่อง What time do you wake up? ก็อาจจะไม่ใช่แค่ What time do you wake up ใช่ไหมคะ What time do you take a shower? What time do you do exercise? นะคะก็นักเรียนก็สามารถใช้ประโยคเหล่านี้นะคะ แล้วก็สามารถบอกเวลาได้ว่านักเรียนกำลังทำอะไร เวลาเท่าไหร่ได้ ซึ่งสามารถที่จะใช้เป็นประโยคในการที่จะใช้เป็นการสนทนาภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวันได้นะคะ ก็อย่าลืมนำไปใช้กันนะคะสำหรับวันนี้รายวิชาภาษาอังกฤษเพิ่มเติมของคุณครูพิชการก็จบลงไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็มาเจอกันใน next lesson. Bye bye, see you again next week.